อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
อ่ะอวยพร
E F M D J Playlist by
อื ม ดีเจอ้อมค่ะ จะบอกว่าอวยพรให้รวยกันก่อนนะคะวันนี้วันที่สิบห้าค่ะคุณผู้ฟังเราก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาอวยพรกันไปนะคะอ่ะเราพร้อมวิ่งเสมอนะคะและแน่นอนข่าวสารหลายหลายอย่างนะคะคุณผู้ฟังวันนี้ก็มีสิ่งที่น่าสนใจหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจราจรก่อนน่าสนใจเรื่องของแบงก์ปลอมก็มีเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ที่ว่าเราจะให้ความสนใจกับเรื่องอะไรเพราะว่าล่าสุดนะคะน่าจะจริงแหละที่เขาบอกว่าเขาไปทำแบบสำรวจมาประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน คน จำนวน ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย นิยมรับข่าวสารจากอินฟลูเอนเซอร์คนดัง ผ่านทั้ง ไอ จี ผ่านทั้ง TikTok ก็เป็นไปได้เพราะว่าก็อ่ะคนคนดังเขาส่งมาอิน influ เขาพูดออกมาเขาก็น่าจะตรวจสอบแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันก็ดูอัปเดตอะไรอย่างงี้มั้งอ่ะมันก็จะได้รู้ไว้ว่าแต่ละคนที่เป็นคนที่พูดออกไปแล้วคนเชื่อ ก็อาจจะต้อง บางครั้งความเร็วไม่ใช่ประเด็นแต่ความถูกต้องคือเรื่องสำคัญนะคะก็จริงๆเขาถึงชื่ออินฟลูเอนเซอร์เนาะเพราะว่าเขามีผลกับคนที่รับข่าวรับสิ่งต่างๆจากเขาเหมือนกันส่วนเรื่องของเรานะคะถ้ามันจะมีผลมันก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการลงทุนและได้รับการ ลุ้นได้ทางอารมณ์ไปด้วยกันบอกทุกวันค่ะออมสินจัดเต็มฝากสลากออมสินพิเศษสองปี ทั้งแบบใบสลากและดิจิทัลนะคะคุณผู้ฟังวันนี้ค่ะลุ้นรับเงินรางวัลมูลค่ารวมหกสิบล้านบาทโดยลุ้นแรกนะคะลุ้นรับเงินรางวัลพิเศษรางวัลละสามล้านบาทจำนวนสิบรางวัลและมาลุ้นกันต่อค่ะกับรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามสิบล้านบาทออมสบายลุ้นสนุกฝากง่ายๆได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ทั้งนี้ถอนก่อนฝากครบหกเดือนนะคะหากส่วนลดตามอัตราที่ธนาคารกำหนดค่ะตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบมิถุนายนหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังนะคะอ่ะ บอกกันไว้ใครที่ชอบทั้งออมทั้งลุ้น ทู in วัน จัดไปอย่าให้เสียนะคะอีกเรื่องนึงค่ะคุณผู้ฟังไหนๆก็พูดเรื่องเงินแล้วธนาคารแห่งประเทศไทยก็ออกมาเตือนค่ะว่า พบแบงค์ปลอมระบาดในหลายหลายพื้นที่สังเกตให้ดีก่อนรับเงินเอาจริงๆ ก็ ก็เข้าใจได้อะแต่มันก็ดูไม่เป็นนะคนดูเป็นก็ดูเป็นจริงๆเขาคงมีวิธีส่องเขาก็คงมีอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ต้องหาโอกาสค่ะคุณผู้ฟัง เพราะว่าพอเป็นแบงค์ปลอมแล้วเราไม่รู้ว่าใครจะต้องรับผิดชอบจริงๆมันก็เงินเราในกระเป๋าเราแต่พอมันใช้จ่ายไม่ได้แล้วมันก็จะนำพามาซึ่งอีกหลายเรื่องเพราะฉะนั้นเวลารับก็ตรวจสักนิดหนึ่งนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่ง สำหรับใครที่ บ้านอยู่แถวลาดพร้าวหรือบ้านอยู่แถวสำโรงแต่ต้องมีความที่จะไปลาดพร้าวไป บางกะปิหรือคนอยู่แถวนั้นจะไปสำโรงนั่นแหละค่ะช่วงสักสิบกว่าวันที่ผ่านมาเราได้มีโอกาสเห็นแล้วแหละว่า เขามีการให้โอกาสเราไปลองใช้กันนะคะสำหรับ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเขาเปิดตอนนี้เนี่ยประมาณสักยี่สิบสองสถานีให้ทดลองใช้ตั้งแต่สถานีภาวนาไปจนถึงสถานีสำโรงนะคะเขาขยายเวลาจากช่วงให้ลองที่แรกสายหน่อยใช่ไหมตอนนี้ให้ลองตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสองทุ่มเขาบอกว่าอัปเดตนะคะเมื่อวานก็คือวันที่สิบสี่มิถุนายนเนี่ยมีคนไปใช้สถิตินะคะคุณผู้ฟัง ห้าหมื่น ห้าหมื่น คนอะ รวมสิบสองวันตั้งแต่วันที่สามมิถุนาที่เขาเปิดมานะ มีคนไปลองใช้รถสายสีเหลืองโมโนเรลเนี่ยนะคะจำนวน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบหก ซึ่งถือว่าเยอะมากถามว่ามันได้อะไรอ้อมว่ามันช่วยประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่าย และประหยัดความสูญเสียที่เกิดขึ้นเพราะว่าเราใช้เวลากับถนนรถที่ติดกันมากกับ เวลาทุกวันนี้บางทีมันก็สูญสูญเสียไปเยอะนะคะแต่ถ้ามันใช้ได้จริงๆและเป็นระบบที่ดีนะรับรองคุณผู้ฟังเราจะง่ายขึ้นเยอะนะคะเพราะว่าเขาก็ตอนนี้พยายามสำรวจความพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆว่าเป็นยังไงบ้างในส่วนอาคารที่จอดรถตรงนั้นตรงนี้เป็นยังไงรองรับ รถได้ปริมาณ สองพันแปดร้อย มีจำนวนเจ็ดชั้นที่สถานีสีเอี่ยมอะไรเงี้ยอ่ะก็ดูกันไปกับคุณผู้ฟังถ้ามันช่วยได้เอาว่ามันดีแล้วมันจะดีมากถ้ามันคอนเน็กได้ด้วยบัตรใช่ไหมบัตรใบเดียวไปไหนก็ได้ถูกปะ คืออันนี้มันก็ไปตามของคุณแฮมอ่ะคุณแฮมที่เขาเป็นคุณแฮมฮามุซังที่เขารู้เกี่ยวกับเรื่องรถไฟดีๆเลยเนี่ยนะคะเขาไปสรุปมาทำไว้สรุปตั้งนานแล้วแหละว่า บัตรสีไหนรถไฟสีไหนใช้บัตรอะไรแล้วเราเข้าใจเราเรียกรถไฟฟ้าแต่จริงๆอ่ะมันอยู่ under เอ็ม อาร์ ที นะโมโนเรลอันเนี้ย under เอ็ม อาร์ ที นะแต่ชื่อมันชื่อรถไฟฟ้ามันวิ่งข้างบนมั้ยใช่ป่ะเราจะรู้สึกว่าอ๋อมันต้องเป็น บี ที เอส ไม่ใช่มันเขาเขาของ เอ็ม อาร์ ที เพราะฉะนั้นสายสีเหลืองเนี่ยก็จะใช้ของบัตรตัวเองแล้วก็ใช้บัตร Rabbit ได้แล้วก็ อี เอ็ม วี นะคะ ในขณะที่สายสีเขียวก็มีบัตรตัวเองมี Rabbit แมงมุมยังใช้ไม่ได้เอาจริงๆอีบัตรแมงมุมเนี่ยออกแล้วตั้งนานแล้วเนี่ยใช้กับใครเขาได้มั่งหล่อนใช้ได้กับสายสีน้ำเงินสายสีม่วง <laughs> จริงๆเมื่อไหร่เมืองไทยเราจะบัตรเดียวเปรี้ยวได้ทุกที่อ่ะมันจะรู้สึกแบบไปไหนคล่องตัวมากเลยเนาะบัตรเดียวเฟี้ยวฟ้าว
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม New Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ และ บี บี แอล เอ เอ็ม Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย
อ่ะเมื่อคืนนี้คุณผู้ฟังก็มีเรื่องให้สงสัยนะคะว่าเอ้าระหว่างแฟนเรากับหัวหน้างานเอ๊ะ หัวหน้าก็ไม่มีครอบครัวด้วย เอ๊ะยังไงนะ แฟนเราผู้ชายหัวหน้าก็ผู้ชาย เอ๊ะตกลงจะยังไงนะ เพราะว่าเราถึงบ้าน แฟนถึงบ้านหัวหน้าก็จะเป็นห่วงถามมา ทั้งหมดทั้งสิ้นดิฉันพูดอะไรไม่ได้เลย ดิฉันไม่ใช่คนในรายการ คุณผู้ฟังไปย้อนดูย้อนฟังกันเอาเองนะคะ ทุกวันพุธค่ะสองชั่วโมงเต็มๆเผือกหอมแล้วก็เติ้ลมาด้วยกันสามคน หรือบางทีก็จะอาจจะมีคนอื่นมานั่งอยู่ยังไง ให้ครบสามนั่นแหละค่ะคุณผู้ฟังไปพร้อมๆกันกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็ม New Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบครบจริงจัดให้ บี บี แอล เอ เอ็ม Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชียค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมว เลือกคานิว่า หอม อร่อย โซเดียม